ยายบุยายบุยายบุ
ไม่หนัง
จะไปทางหุ่นบ่
ไปไม่คุณแล้ว
ฝากให้อีฟ้านี่
ฝากอีฟ้าสิ
เออเออฝากให้อีฟ้า
ได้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 
นี่หยังเฒ่า
โอ้นี่ติอันที่ข่อยสั่งไว้อะยายนี่ติ อ๋อพอดีข่อยสั่งหมักอือกับอันยายบุไว้แล้วเอามาให้
โอ้
เออเอาไว้เอาไปแกงเฒ่าเอาไปแกง
เออคือดีแท้
ดีเนาะ
เจ้าฮู้จักว่าข่อยอยากติเฒ่า
เออเออข่อยรู้ว่าเจ้าอยาก
บักอื้อกับหน่อไม้
ตามนั้นล่ะยาย
ฮะ ไปไป
ขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเอาตังค์ให้เด้อ
โอ้ยอีพ่อเอ้ยคือสิเป็นตาฮักแต่ฮู้จักว่าฮอดเมียอยากหน่อไม้ก็อยากบักอื้อมาเข้ามา
ไปเฒ่า
มาข่อยถือเองข่อยถือเอง
เจ้าคือว่าเจ้าไปตลาด
บ่ไปข่อยบ่ได้ไปข่อยอยู่ในเฮียน
อยู่ในเฮียน
เออข่อยย่างออกมาพ้อเจ้าอยู่หน้าบ้านพอดีเนี่ยกับยายบุข่อยเลยออกมาส่องเบิ่งเจ้าคือรู้จักว่าข่อยอยากกินบักอื้อกับหน่อไม้เฒ่าเจ้าคือดีแท้เจ้าดีข่อยคิดในใจติหือข่อยทันได้จมอยู่
เออเออแม่นละมั้งแม่นแม่นละอือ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 
อู้
ไปไปเข้าบ้าน ไปเข้าบ้าน
แกงให้ยังดีบักอื้อเนี่ยเขาสิแกงให้ยังดีเฒ่า
ฮะ
แกงให้ยังดี
แกงใช้มดแดงก็ได้เฒ่ามดแดงอือมดแดง
บักอื้อแกงให้มดแดง
อือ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 
ไปหาใส่เนาะบาดนี้มดแดง